I keep a photograph in which we were in love, caught in your
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วิชาภาษาไทยในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การใช้ที่สาธารณะนะคะ ในชีวิตประจำวันเวลานักเรียนไปในที่ต่างๆนะคะ นักเรียนเคยพบข้อความป้ายประกาศคำสั่งนะคะ ที่ทำให้นักเรียนปฏิบัติตาม เพื่อให้เกิดความถูกต้องเรียบร้อยในสถานที่ต่างๆ ใช่ไหมคะ โดยที่เราต้องปฏิบัติไปพร้อมกับผู้อื่นนะคะ ไปในแนวทางเดียวกัน แต่หากเราไม่เข้าใจหรือปฏิบัติตามไม่ถูกตามคำสั่งนั้นก็จะเกิดความวุ่นวายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูป้ายต่างๆนะคะ อย่างเช่นที่ตลาดที่วัดที่โรงเรียนโรงพยาบาล สถานที่ราชการต่างๆ ห้องสมุดสวนสาธารณะบนถนนนะคะ ดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง อย่างเช่น ห้องสมุดนะคะ จะมีป้ายว่ากรุณาอย่าส่งเสียงดัง นำอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิดเข้ามาในห้องสมุด ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามดื่มน้ำ ถ้าในโรงอาหารนะคะ ก็อย่างเช่น ล้างมือให้สะอาดก่อนและหลังรับประทานอาหารทุกครั้ง เข้าแถวซื้ออาหารตามจุดมาร์ค ไม่คุยกันและสัมผัสกันขณะอยู่ในโรงอาหาร นั่งทานอาหารตามที่จุดที่มาร์คไว้นะคะและที่โรงพยาบาลช่วงนี้ที่เราได้ยินที่เราได้อ่านกันนะคะ อย่างเช่น งดเยี่ยมผู้ป่วยทุกกรณีเลย ส่วนในที่สาธารณะนะคะ อย่างเช่น ห้ามนำยานพาหนะทุกชนิดเข้ามาภายในบริเวณสวนนะคะ ยกเว้นลานจอดรถ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาภายในสวน ห้ามนำสุราหรือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เข้ามาบริโภคในสวน ห้ามสูบบุหรี่ภายในสวนนะคะห้องคอมพิวเตอร์ก็จะมีว่าห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่ม นักเรียนก็จะได้เห็นป้ายแบบนี้นะคะ ส่วนในห้องสมุดบางที่นะคะ ก็จะมีแนวปฏิบัติเอาไว้นะคะ อย่างเช่นสแกนนิ้วมือก่อนเข้าใช้บริการห้องสมุดทุกครั้ง ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่ม แล้วก็ขนมขบเคี้ยวทุกชนิดเข้ามารับประทาน ควรนำกระเป๋าหรือสัมภาระเก็บในตู้เก็บของที่เตรียมไว้นะคะผู้ใช้บริการต้องแต่งกายสุภาพเรียบร้อย ห้ามส่งเสียงรบกวน หรือก่อความรำคาญให้แก่ผู้อื่น อย่างนี้เป็นต้นนะคะนักเรียน ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดในหนังสือภาษาไทยเล่มสีน้ำเงินกันนะคะนักเรียน นักเรียนหยิบขึ้นมาเลยนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้า สองร้อยสี่สิบเอ็ด และ สองร้อย สี่สิบสอง โดยการเขียนแนวปฏิบัติในการรักษาความสะอาดห้องเรียนและผลดีของการรักษาความสะอาดห้องเรียนห้องส้วมนะคะ วิธีปฏิบัติในการประหยัดน้ำไฟฟ้า ผลดีของการประหยัดน้ำไฟฟ้า แล้วก็การไม่ส่งเสียงดังให้กับผู้อื่นนะคะ มีวิธีปฏิบัติอย่างไร และเมื่อปฏิบัติแล้วมีผลดีอะไรบ้าง นักเรียนเขียนมานะคะ แล้วถ่ายรูปส่งมาให้กับคุณครูทางไลน์กลุ่มนะคะนักเรียน และวิชาภาษาไทยในวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ช่วงนี้โควิดกำลังระบาด เพราะฉะนั้นกินร้อนช้อนกลางนะคะ เว้นระยะห่าง แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะนักเรียน แล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ